แท้เก๊ดูยังไงเหรียญมูลค่าหลักหมื่นหลักแสนนะครับถ้าเป็นเหรียญแท้เนี่ยหลักหมื่นหลักแสนแท้เก๊ดูยังไงเบื้องต้นคร่าวๆเราจะดูยังไงแต่ที่บ้านได้เดี๋ยววันนี้เอ็กมาสอนดูนะครับผมและวิธีการดูเหรียญหนึ่งบาทรอสอหนึ่งสองเจ็ดช้างสามเศียรที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาเยอะว่าที่เขามีนั้นที่พี่ เอฟ ซี มีนั้นแท้หรือไม่ใช่เก๊หรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เอ็กมาสอนวิธีการดูง่ายๆเพราะว่าเหรียญแท้เนี่ยมูลค่าค่อนข้างสูงนะสองหมื่นถึงหนึ่งแสนสวยๆเอ็กให้หนึ่งแสนนะสภาพการการใช้งานถ้าสภาพปกติแบบนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการแยกแท้เก๊ง่ายๆดูยังไงนะครับเบื้องต้นนะครับผมนะนี่คือเหรียญช้างสามเศียรรอสอหนึ่งสองเจ็ดที่ร่ำลือกันเป็นเหรียญในตำนานว่ามีมูลค่าสูงแล้วก็หายากนะครับก็เบื้องต้นนะครับซ้ายมือสุดนี้เป็นเหรียญแท้นะครับผมส่วนสองเหรียญนี้เป็นเหรียญเก๊นะเดี๋ยวเรามาดูกันเบื้องต้นวิธีการดูวิธีการแรกนะครับผมนะนี่ดูตรงนี้เลยนะครับผมนะมงกุฎนะครับผมนะมงกุฎตรงช้างสามเศียรนะครับผมนะถ้าเกิดว่าไม่มีมงกุฎแบบนี้เก๊ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมนะเหรียญช้างสามเศียรที่เป็นเหรียญแท้นะครับผมก็จะมีมงกุฎแบบนี้นะครับจะมีมงกุฎอยู่บนศีรษะช้างแบบนี้นะครับผมนะถ้าเกิดว่าไม่มีมงกุฎตรงหัวช้างแบบนี้ก็คือเก๊ทันทีนะครับผมนะแล้วก็วิธีการดูวิธีการดูที่สองนะครับผมนะเหรียญช้างสามเศียรเนี่ยต้องเป็นพระเศียรกลับด้านหัวและด้านก้อยกลับหัวกันนะฮะถ้าเกิดว่าด้านหัวและด้านก้อยหันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้เก๊นะครับผมนะอ่าแล้วก็วิธีการเช็คง่ายๆวิธีการหนึ่งให้คว่ำด้านช้างลงแบบนี้แล้วลองหมุนดูนะครับผมนะถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญเก๊นะครับเขาก็จะหมุนได้แบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าเหรียญเขาบวมนะครับพอเหรียญบวมปุ๊บนะครับผมมันก็จะหมุนได้แบบนี้นะครับถามว่าเหรียญจริงหมุนได้ไหมเหรียญจริงก็หมุนได้นะครับผมนะแต่ว่าหมุนได้แค่นี้นะครับผมเพราะว่าขอบเหรียญเรียบเสมอนะครับผมและตรงกลางไม่บวมหมุนได้แต่หมุนไม่ไม่เร็วหมุนไม่หมุนไม่เป็นลูกข่างแบบนี้นะถ้าเป็นหมุนเป็นลูกข่างแบบนี้แสดงว่าไม่ใช่นะครับผมนะก็ดูง่ายๆเลยนะครับผมนะอันดับหนึ่งนะครับช้างต้องมีมงกุฎอันดับสองต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับผมนะแล้วก็อันดับสามช้างไม่ต้องเอ่อคว่ำหน้าช้างลงนะครับมันจะต้องหมุนไม่เร็วหมุนไม่เป็นลูกข่างแบบนี้ถ้าหมุนเป็นลูกข่างแสดงว่าไม่ใช่แล้วก็อันสุดท้ายถ้าเกิดว่าใครที่มีแล้วใกล้เคียงแบบนี้นะครับผมนะก็คือ วิธีการดูง่ายๆอีกอันต้องเป็นเนื้อเงินนะครับผมนะต้องเป็นเนื้อเงินแล้วก็อย่างสุดท้ายน้ำหนักเขาจะอยู่ที่ประมาณสิบห้ากรัมบวกลบนิดหน่อยนะครับผมนะจำกันได้ไหมนะครับเดี๋ยวมาทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาทวนอีกครั้งหนึ่งนะฮะหนึ่ง นะครับช้างต้องมีมงกุฎถ้าไม่มีมงกุฎแบบนี้นับไม่ได้นะครับผมนะช้างต้องมีมงกุฎถ้าไม่มีมงกุฎเก๊ทันทีสองนะครับต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับผมนะต้องกลับหัวนี้ถ้าหันขึ้นทางในกรณีนี้นะครับนะเก๊ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็อันที่สามนะครับผมในวิธีการเช็คที่ง่ายสุดความด้านช้างลงแล้วถ้าหมุนเร็วๆหมุนติ้วๆไปลูกข่างนี้เก๊ทันทีนะก็อันดับสามเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับอันดับสี่เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับผมแล้วก็อย่างที่ห้าอย่างสุดท้ายที่เราดูกันคือน้ำหนักอยู่ประมาณสิบห้ากรัมบวกลบนิดหน่อยนี่คือวิธีการดูคร่าวๆนะครับผมและใครที่มีเหรียญช้างสามเศียรรอสอหนึ่งสองเจ็ดแบบนี้อยากส่งภาพเอกดูว่าแท้เก๊ใช่ไหมใช่ตัวที่มีราคาหรือเปล่าใช่ตัวที่เอกต้องการหรือเปล่าใช่ตัวที่เขาตามหากันไหมส่งภาพให้ผมดูได้เลยนะครับผมนะและที่สำคัญเอ็กมาเจอทุกวันจะขายเหรียญเก่าแบงค์เก่าเราไม่ต้องโอนเงินทุกกรณีครับ